ดูองค์สวยอีกองค์นะครับ องค์นี้พระสมเด็จเกศไชโยนะครับ ฐานเจ็ดชั้นนะครับ เพื่อนๆดู องค์นี้นี่ ผิวคล้ายๆหนังกระเป๋าหนังเลยครับ ดูครับ ความฉ่ำของมันนะครับ ดูพื้น พื้นในซุ้มเพื่อนๆเห็นไหมแตกลายงา อ่า พื้นในซุ้มนะครับ แตกลายงา ใบหูสองข้างเพื่อนๆดูเป็น ใบหูบายสีนะครับเขาเรียกบายสีแล้วก็ พระเกศนี้จรดซุ้มนะครับ มีแหลมๆชนเข้าไปจรดซุ้มเลย สวยงามครับ เจ็ดชั้นนะครับ ฐาน ฐานนี้สีสวยเลยครับ ช้ำมาเลยครับ นี่ครับ มี ช่างเขากดแหลมๆชนเส้นซุ้มเลยนะครับ ชนเส้นซุ้มเลย ทุกชั้นนี่ฐานจะจะออกแหลมๆแหลมๆเลยนะครับ เพื่อนๆอืม สวยครับ แตกลายสวยครับ องค์นี้สวยงาม แตกเป็นองค์ใหญ่องค์หนึ่งนะครับ เนี่ยดูกรอบ เส้นซุ้มแล้วมีขอบขอบด้านข้างยกระดับขึ้นมาอีก นี่ดูดูภายในเส้นซุ้มแตกลายงานะครับเพื่อนๆมวลสาร ครบครันนะครับ องค์นี้ ถึงแม้จะเป็นเกศชโยแต่มวลสารครบเลยพระสมเด็จ ช่วงนี้มันจะมีตะไบเงินตะไบทองครับ ช่วงเนี้ยแต่แต่เล็กมากเพื่อนๆมองไม่เห็น เนี่ยช่วงช่วงข้างๆริม ริม เส้นซุ้มเนี่ยครับจะมีตะไบเงินตะไบทอง ดูเพื่อนฐาน แหลมทั้งนั้นเลยครับแหลมแหลมแหลมเลยนะครับ คือช่างเขาแกะ ได้ดีมากเลยนะครับ แขนเป็นวงเลยนะครับแขนวง เกือบเกือบจะกลมเลยนะครับอกล่องนะครับอกล่อง ดูด้านหลังบ้างครับโอ้ด้านหลังนี้ก็เป็น ปูไต่นะครับ ปูไต่แบบ มีหลายขนาดนะครับโอ้ตรงนี้มี มีตะไบทองนะครับตะไบทองเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวผมขยับให้ดู เนี่ยเนี่ยตะไบทองลองเพื่อนๆดูมันจะมี อะไรแวบๆมาไหม อ่าก็ นั่นแหละครับนี่นี่เป็น ปูไต่นะครับปูไต่ ปูไต่นี่ปูตัวเล็กตัวใหญ่นะครับดูครับ สวยงามนี่มี อ่า มีอ่ามวลสารโผล่ขึ้นมาแล้วมีเนื้อสอบลงไปนะครับ นี่ สวยเลย สวยเลยสวยเลย ชมกันสบายๆครับง่ายๆนี่มี เห็นศิลาธิคุณและ ศิลาธิคุณนะครับนะอ่า แล้วข้างขวามือเรา ก็เป็นผงวิเศษครับ อืม ก็สวยงามครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆครับที่กด ติดตามกันนะครับขอบคุณมากเลยวันนี้ขอให้เพื่อนๆมี สุขภาพแข็งแรงมีมันนี่ใช้ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ